ก่ถ้าเขาไม่รับจริงแก่เราก็ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนะครับอนุญาตเช็คแมสเซจทั้งหมดที่เขาพูดทั้งหมดก่อนว่า,าเขาพูดแล้วมันก็กูม,มาลไรอีกนะฮรรับไม่รับแล้วก็เรื่องอื่นด้วยเท่าที่ทราบข่าวว่าสําคัญก็คือเขายังคงมั่นใจว่าพ่อพุ่ล่าโหวตน่าจะเป็นของเขา คันที่ออฟเยเย่น่าจะเป็นของเขา <c oughs> แล้วก็เนชั่นัลคอสตูมก็จะเป็นของเขาผู้ชนะเลิศก,ก็จะต้องเป็นของเขา <c oughs> นะฮะก็รกเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงความจริงก็คือเนชั่นัลคอสตูมให้ทางบ้านโหวตเข้ามาสิแล้วทางกรรมการอีกสิแล้วเอา20มาให้ทางบ้านโหวตเอาเข้ามา5กรรมการเอาเข้ามา5จนเป็น10ส,สุดท้ายแล้วกรรมการเลือกใน1ิเป็นใครก็ได้ ซึ่งตอนนี้น้องเขาไม่รู้ว่าเขาอ่านกติกาซึ่งมีอยู่บน Facebook เขาเข้าใจหรือเปล่าไม่ได้ไหมายความว่าคนโหวตสูงสุดแล้วจะต้องได้ถูกไหมครเป็นการโหวตมาข้างหนึ่ง5คนสุดท้ายกรรมการ5คนสุดท้ายแล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งให้เหลือแค่1ิบชุดและเลือกแค่3นี่คือกติกาที่มาตรฐานทำมาทุกปีนะครับส่วนเพราะพล่าโหวตเขาเป็นอันดับ3คอนเฟิร์มาะเงินไม่เข้าใครออกใครมันได้อย่างนี้จริงๆ นะครับ<า>เ,เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อยู่แล้วคันทรีเนี่ยเขาอาจจะเยอะกว่าในจํานวนที่เขาเห็นเพราะว่าแต่จะเป็น follower เดิม new follower only เขาไม่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เพราะเรามีเครื่องติก๊กอัตโนมัตินะครับทันทีที่กดใหม่มันจะเข้าแต่ถ้าไม่กดใหม่มันจะไม่ follow ใหม่มันจะไม่เข้าชัดเจนของเราค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาจะอยากเป็นที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะคุณภาพไม่ได้ ถ้าเขา,เขาขอดูพวกหลักฐานอะไรต่างๆ<อ>จะดูอะไรล่ะครับกางนี่เขาดูไหมคะ,มคะว่าแบบมีทุกอย่างอ่านกติกาเอาก็ได้ครับ <laughs> <c oughs> กติกามันบอกทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะนะ <c oughs> ชุดประจำชาติก็บอกกติกาเขาจะชะนะชุดประจำชาติได้ไงในเมื่อชุดประจำชาติของเขาบนเวทีคือชุดประจำชาติที่ไม่สมบูรณ์พอชุดประจำชาติมีแค่ม้าตัวเดียวมันเป็นชุดประจำชาติที่สมบูรณ์ได้ยังไงแล้วก็อาการเหมือนผีเข้านะฮะมันจะเป็นเรื่องปกติได้ยังไง นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทําอย่างนั้นและเขาเป็นคนที่มีปัญหามากๆกมวลชนนะฮะชุดของเขาเนี่ยสอรี่ฮะสปิทไทชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวดนะฮะชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวดอีชุดที่เขาแต่งเนี่ยไม่รู้เขาประวางอีชาตไหนยังไงอ่ะมีน้องนางงามอ่ะเดินผ่านชุดแล้วอาจจะเหมือนข้ามนิดหน่อยทําให้เขาลงไปชักดิ้นชักมอ เราจะต้องปฐมพยาบาลกันไม่ยอมหายต้องให้นางงามที่เดินผ่านมามากราบชุดด้วยตัวเองใช่ไหมใช่ไหมแชมป์ใช่ไหมใช่ไหมที่เขาต้องให้นางงามโบลิเวียมากราบชุดเนี่ยมาขอขมาชุดมีโบลิเวียและอีกประเทศอีกหมดจำได้นี่คือแบบเรื่องบ้าบอหลังเวทีมหาสารที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่อยากจะพูดมากนะฮะทุกอย่าง แล้วก็เรื่องที่แบบอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นหนู no. If you understand มัน not possible to win mm hmm. เออสำหรับ national costume one is uh, you e national costume มัน might not complete นะแล้วก็ you look so serious นะฮะ mm hmm. national costume must be elegant beauty good personality what are you angry for always a n g r i s from the beginning to the end until we c u t finish already you still angry with me When I take a photo I cannot post anything because looks o much angry This is not my, uh, not m i s p r i e international okay So not possible everything that you, you speak right now okay เดี๋ยวจะ official ให้นะครับเป็นทางการตอนนี้ขออนุญาตยังไม่ตอบไปทางไหนแบบ100%ต้องให้บริษัท แล้วจะออกเป็นจดหมายแล้วจะใช้ประกาศบนหน้าสื่อสารดีกว่าเข้ามาดีกว่มเสียใจไหมคะรักษาให้โอกาสเขาแล้วแต่้ออมันออไม่ผมไม่เสียใจครับผมทําหน้าที่ผมตามปกติเพราะว่าการที่เราได้สเตทเมนต์การยืนยันจากบุคคลที่เป็นเจ้าตัวถือว่าเป็นที่สิ้นสุดมันเป็นคันลองที่เราควรทําแต่ว่าบุญบาปความคิดกระบวนการเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดยังไงก็ได้นะครับแต่เราก็บอกเขาได้ว่า สิ่งที่ถูกต้องเป็นยังไงครับโอเคไม่อะไรว่คือมีเก้าได้ตอนแล้วใช่ไหมครับใช่เราก็มีแค่นี้แล้วครับพอแล้วอะไรอะไรอย่างยังยังเดี๋ยวว่ากันนะครับอะไรที่ทำให้เขาคิดว่าตัวน้องตัวน้องเองที่บอกว่าน้องอยากจะได้ที่หนึ่งได้เป็นผู้ว่าควาอะไรที่ทำให้เขาคิดมันเป็นสิ่งที่ผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรที่พาเขามาไกลเพอร์เจอร์ไปถึงขนาดนี้ ผมแนะนำนะครับน้องไปตั้งเวทีเองประกวดเองน้องจะได้ที่ตำแหน่งเองครับ<อ>แล้วคนอย่างน้องก็ไม่ควรจะไปทำอะไรอีกแล้วที่มีการแข่งขันหรือมีการต่อสู้กับคนอื่นน้องควรอยู่ในโลกนิรม,มิตรโลกจินตนาการนะฮะโลกเสมือนจริงด้วยตัวเองครบ<อ>จบ

cũng bàn này đâu một truyền thế là à nào ông nào không biết nhỉ làm không bị bọ nó thế nên phá cái mào này sẽ đi kệ 请播那说，阿爸、啊》啊。啊 ดาวบ่ပဲอันตี้เนี่ยคันตี้ดาวบ่เปนจันน่ะวิน่าไม่ย่าลุมูเลยบ่าญาสอไม่ရှိตะเละอဲ့ล่ะเลมูบ่မလုံးနိုင်เลยဘူးမဟုတ်ဘူးဘာနော်ไม่มีการตอบรับจากเลขโคจิ કુ ရဲ့調査หมู่เนี่ยกูရတဲ့နေရပုံကဘာမှတကယ်ပြောလို့စိတ်မရှိวิน่าไม่ย่าลุมูอ่ะဘူးမဟုတ်ဘူး ဒါတည်းကပြောရမယ်ဆိုပြိုင်ပွဲတစ်ခုလုံးမှာတခြားနိုင်ငံနိုင်ငံပေါင်းများစွာနဲ့လိုက်ခိုက်ခံရသော miss jemman ပါတယ် miss bad attitude သူတို့ပြောတယ်။အများကြီးပဲ miss traquin patra အချောင်းကိုမသိတဲ့ပုံပဲသူလည်းမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အာပြောရမယ်ဆိုတမိုင်းချောင်းကိုမသိပြန်နဲ့ပြောကြတဲ့လူတွေပေါ့နော်။လုံးဝအိပ်ပွဲမှာဆိုရင်ဒါစိတ်မှာဆိုရင်တည်းတွေဆို saw to dai from my end လို့တဲ့ဒီပဲဟုတ်ဒီကမ္ဘာလေးဒီရှင်ကော့စူရီယာမူရာရဲ့ drama လောက်တာပဲဒါလည်းညံပြုတ်ခံရဲ့ဒါမဲ့ဘလောက်ပဲပြောပြောတောက်ခံထားရဲ့ကိုနိုင်ငံအတွက်ငါလုတ်ခဲ့ရမမົ້າဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါကိုရဲ့နိုင်ငံအပ္ပထရပြင်မာဒီလိုမှု twin ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ့်အကူ twin ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်မမမနေတော့ဒီတော့ဘာမှပြန်မပြောခဲ့ဘူးပြီတော့မနက်ဆွဲလာတဲ့ဗီဒီယိုဆိုလဲတက်သွားရဲ့မင်းကတອບລັບကြရဲ့မနက်ဆွဲလာတဲ့ဗီဒီယိုဆိုလဲတက်သွားရတဲ့အားမှာ ပေဗီဒီယိုမစဆုံးမ وشن ထိုင်လိုက်လေအဲ့ဖိနီးရဆိုရင်ရေတွေမစ်ဂရိုင်းတနေရှင်เนี่ย లై ฟရနေရေတွေအကောင့်နေတော့မဟုတ်ဘူးเนาะ లై မန့်နေရဲ့အချိန်မှာသူကဝင်လာရယ်ဆိုရယ်တကယ်မတွေ့ဘူးပြီးတော့စတက်တွေဘီနာကတယောက်မှမရှိဘူး లై ကချရတော့မယ် shopping ထွက်ရတော့မယ်တို့ကအကုန်တွေ့ဒီခါမှာပုံးကိုယူသွားပြီးတော့စတက်တွေစီသွားပေးဖို့တကယ်အဆိုင်တွေပြင်နေပြီးသား short video လေးတော့ပြီးတော့အရာရာတိုင်းကို送ပြတဲ့လူတွေပေါ့เนาะအပိုင်းများ แล้วเชอีเมทาเลยเนี่ยคือสกราห์เปียวยังมันไม่เปียวเลยใช่ป่ะตะคู่สอยกุมะม้ายเนี่ยบักก็เลยบ่ามากคือหนูไม่จอกวีซ่าเลยไม่รู้หรอกขึ้นแต่ตัวไอ้เตื้อกูลุเตะหามาเลยกะคงถิ่นนี่อ่ะแต่แกคราวนเปลี่ยนมาไปกินอ๋อเปียวอ๋อไม่อยากมากาย โยนเน่เตเต้ปัวมาแตมโบอะถาซงดีฟอสเนี่ยแท้ถ่ายเตเต้เยมิสกรานเนี่ยมาครอเอเนียกรานอ่ะตะไคเนี่ยเปลี่ยนไปไล่ปูตะเต้พัดไปหมุนเลยนะแหละเตเต้กรานเลยไปพัดไปดูดิเตเต้เมชก็ยังมีมาซาชเตเต้เมชก็ยังมีมาครอดีคราวน์เตเต้ยังฉิดเต้เตเต้ปัวมาดีคราวน์เล่ก็อฉิดซงมั้ย ဟုတ်က raft ဖတ်ပြီးတော့လေတကယ်မပေးခြင်းမယ်နဲ့ဆရာကပေးခိုင်းတော့သူတို့လုပ်တယ်ပုံနေတည်တဲ့တဲ့ဒီ crown ကိုဖတ်ထားတာမြင်းတန်းနေတောင်မှပဲအဲ့ crown သူတို့ရဲ့ secondary crown လေးကိုဖတ်ပြီးတော့တကယ်ငိုနေရလို့တင်တယ်ဆရာသူကပေးမဲ့ဟာလို့တကယ်မပေးခြင်းလို့ဖတ်ပြီးငိုနေရလို့ထင်နေတဲ့ໂຕတွေအတွက်เนาะမြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းဒီလိုအလိုထင်နေလို့တကယ်ဟို crown ကိုဖတ်ဘူးအင်ဂျာရရပြီးခဲ့တဲ့အဲ့ crown ကိုပြန်အပ်လိုက်ပြီးတော့ပါဘူးရှင်ဒါကတကယ် miss grade မြတ်မှာ crown မှာတကယ်ဒီ crown ကိုအယမ်းချစ်တယ်တကယ်တော့ဒီ crown ကတည် ane, းတည်းအတွတ်အတက်ပဲတည်းတည်းဘောအတခုလုံးဒီ क्राउन လေးကိုအချစ်ဆုံးပဲအဲ့ဒါအတွက်ဒီ क्राउन လေးကိုမနေ့ကไลฟ์ထဲမှာတနည်းဆရာလို့တနည်းတနည်းဘောမှာဒီ क्राउन လေးကိုအချစ်ဆုံးပဲလို့ပြောပြီးတော့ဖတ်တာဟုတ် क्राउन တော့မဟုတ်ပါဘူးတည်းတည်းအ Round တိုင်းမှာညမဆိုရဲစိတ်ကိုဘတ်စိတ်မှာမထွက်ခင်အနည်းငယ်ထည့်ပြီးတော့ဗမာနိုင်ငံအတွက်လုတ်ကိုလုတ်နိုင်အောင်ဆိုးရဲထည့်တာဖြစ်တယ် Round ထဲမှာ Round တိုင်းမှာလဲတွေ့နိုင်တယ်တည်းတည်းအငြဲအပြည့်ပဲလုပ်တယ် ကတော့ဆိုလေအငြင်းတန်းပြောခံရရင်မြမာတွေကအငြင်းနေခံရတယ်လက်တင်တွေလည်းရှင်ကတော့ဘယ်တော့မှမလောက်ဘူးလို့ပြောခံရရယ်ဒါအမီကတ်ဆုံးတူလေးရအောင်အဲ့လိုမျိုးပြန်ပြောတယ်လက်တင်တွေကဘယ်တော့မှမှီမှာမဟုတ်ပါဘူးဆိုရယ်စကားရယ်လည်းလာပြောရယ်ဒါပေမဲ့အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ရှောက်ခဲ့တယ်ဘလိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ကတော့ဘဝကိုအငြင်းတန်းပြောနေကြတဲ့လူတွေအတွက်ဒီနှစ်မှာမြန်မာအဆင်ပြေအောင်ဆိုပြီးလည်းအကောင်းဆုံးကြိုးစားပြီးရှောက်ခဲ့တယ်တက်တက်ဖတ်ပြီးမှရတယ်ဒီကောင်တော့

And I really, it's like, it, I I cried not because of I didn't get the winner crown, not because of I feel like I'm not deserving with the second runner up, not because of all of those. Just because of me, not only for me, all of my country, all of the people from my country, they all hope for this crown and they all are fighting together. It's like, in the, in this competition the representative of myanmar is only me but everyone is fighting for myanmar for this for that night and for the national costume we all vote the whole country put effort on that and we vote together rank one because we put a lot of effort in this national costume this year and my performance i did my best so we just hope for the national costume and another one is Country Power of the Year. You guys can see in Facebook, on Facebook, Instagram, in every account. Who won? We can see the clearly. I'm not attacking on another competitor. I'm just saying for my people. My people put effort on everything. They didn't even sleep. They didn't even eat. They just keep voting for those. So, what's the result of that? I just want to ask that first and the second reason I cry is in that hall a lot of Myanmar flags over there I can see from the stage a lot of people are crying a lot of my people are crying my Burmese people are crying how am I feeling how can I stay happy with that crowd so I started crying because I feel sorry for them I feel sad for them, not because of uh, I don't get the winner crown. I'm not fighting for the winner crown. I'm fighting for my country. I just competing just because of I want to show what.